สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้นะคะพามาส่งงานสระว่ายน้ำกันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ดูสิคะน้ำใสปิ๊งเลย อันนี้เป็นกระเบื้องหินธรรมชาตินะคะ สีอ่อนนะคะมันก็จะออกประมาณน้ำประมาณสีฟ้าๆแบบนี้เลย ด้านนี้นะคะเป็นโซนที่นั่งนวดหัวจากุชี่แรงๆแบบนี้นะคะ ใช้รีโมทนะคะ เราทำการสั่งงานจากรีโมทตัวนี้ได้เลยค่ะ สระนี้นะคะยาว 10 เมตร 40 นะคะ แล้วก็กว้าง 3 เมตรค่ะ เป็นสระสกิมเมอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้สระแบบนี้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขแบบนี้ให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ